คำทำนายที่น่าสะพรึงกลัวสำหรับอนาคตมนุษยชาติในปี สองพันยี่สิบสาม จากนักพยากรณ์ระดับโลก จะเกิดความอดอยากหิวโหยทั่วโลก มนุษย์กินเนื้อคน หายนะบนดาวอังคารที่หยุดยั้งความฝันตั้งอาณานิคมของมนุษย์ การจลาจลที่เปลี่ยนแปลงสภาพสังคม ความขัดแย้งรุนแรงในยูเครนและรัสเซีย การใช้อาวุธร้ายแรงทำลายล้างมนุษย์ด้วยกัน และการใช้อาวุธชีวภาพ สึนามิพายุสุริยะที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน การรุกรานจากนอกโลก ซึ่งเป็นการมาเยือนของมนุษย์ต่างดาว ทั้งหมดจะเกิดขึ้นในปีนี้ตามคำพยากรณ์หรือไม่ คำทำนายอันหนาวเหน็บของนอสตราดามุส ซึ่งทำนายไว้ถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในปีนี้หรือปี สองพันยี่สิบสาม จะเกิดการจลาจลบนโลก เกิดความแห้งแล้งอดอยาก มนุษย์กินเนื้อคน และหายนะจะเกิดขึ้นบนดาวอังคาร มิเชล เดอ นอสตราดามุส นักโหราศาสตร์ชาวฝรั่งเศส หรือที่รู้จักกันในชื่อ นอสตราดามุส ได้ตีพิมพ์หนังสือคำทำนายตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งรวมคำทำนายที่แม่นยำอย่างน่าประหลาด เกี่ยวกับการขึ้นสู่อำนาจในอดีตของเยอรมัน และการลอบสังหารประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดี และนี่คือสิ่งที่เขาคาดการณ์พยากรณ์ไว้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นอสตราดามุส นักพยากรณ์ชาวฝรั่งเศส ได้เขียนคำทำนายไว้หลายพันเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นไว้ในหนังสือของเขาเมื่อ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ปีก่อน และเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างแม่นยำด้วยตัวเลขที่น่าตกใจของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง นักพยากรณ์ชาวฝรั่งเศสเกิดขึ้นที่แซงต์เรมีเดอโพวองทางตอนใต้ของฝรั่งเศส ในเดือนธันวาคม ปี หนึ่งห้าศูนย์สาม เขาเขียนทำนายไว้ เก้าร้อยสามสิบสอง ชุด เป็นบทกวีซึ่งแปลเป็นคำทำนายของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนับพันเหตุการณ์สำหรับอนาคตของมนุษยชาติ คาดกันว่าเหตุการณ์การทำนายของนอสตราดามุส ซึ่งทำนายไว้ล่วงหน้าไปจนถึงปี สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด และสิ่งที่เขาคาดการไว้ในคำพยากรณ์ล่วงหน้าเกิดขึ้นอย่างแม่นยำจนน่าตกใจ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์ของโลก คือเหตุการณ์ที่เยอรมนีเรืองอำนาจในอดีต และการลอบสังหารประธานาธิบดีของสหรัฐ รวมไปถึงเหตุการณ์การโจมตีของผู้ก่อการร้ายในเหตุการณ์ ไนน์วันวัน ในสหรัฐ ตลอดจนเหตุการณ์อื่นๆที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างมาก คำทำนายที่น่าทึ่งของเขาเกิดขึ้นเมื่อ สี่ร้อยหกสิบห้า ปีก่อน และคำทำนายของเขาเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเราควรพิจารณาสิ่งที่เขาคิดว่าจะเกิดขึ้นในปีนี้ว่ามีอะไรรอมนุษยชาติอยู่ และดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ข่าวดีนักสำหรับสิ่งที่เขาพยากรณ์ไว้ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ โดยเขาทำนายไว้ว่าเศรษฐกิจจะย่ำแย่ มนุษย์กินเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน การกินเนื้อคนอาจเป็นเรื่องใกล้ตัวเข้ามาสำหรับคนบางกลุ่ม เนื่องจากนอสตราดามุสทำนายไว้ว่าราคาอาหารที่สูงขึ้นอาจนำไปสู่การกินที่ผิดธรรมชาติและสุดโต่งอย่างน่าเหลือเชื่อ พุ่มข้าวสาลีจะสูงขึ้นมาก ชายผู้นั้นจะกินเพื่อนมนุษย์ของเขา คือคำทำนายของนอสตราดามุสที่เขียนไว้ ภัยพิบัติลึกลับบนดาวอังคารอาจเป็นจุดจบของการสำรวจดาวอังคารของมนุษย์ อีลอน มัสก์อาจล้มเหลวในการตั้งรกรากบนดาวอังคาร นอสตราดามุสทำนายว่าภารกิจของมนุษยชาติในการตั้งรกรากบนดาวอังคาร ซึ่งนำโดยอีลอน มัสก์อาจถึงจุดสิ้นสุดในปีนี้ โดยเขาเขียนถึงภารกิจของมนุษย์ล่วงหน้าเมื่อ สี่ร้อย กว่าปีก่อน เกี่ยวกับการสำรวจดาวอังคาร ไฟท้องฟ้าเมื่อแสงของดาวอังคารจะดับลง เมื่อเร็วๆนี้ SpaceX ของอีลอน มัสก์ได้กล่าวถึงโครงการสำรวจดาวอังคารอย่างหนักแน่นว่า แผนดาวอังคารกำลังก้าวหน้า จากคำทำนายของนอสตราดามุส แต่เป็นไปได้ไหมว่า มีบางสิ่งที่เลวร้ายกำลังรอคอยมนุษย์กลุ่มแรกที่จะเดินทางไปดาวเคราะห์สีแดงดวงนี้ มีอันตรายบางอย่างที่นั่น และจะทำให้ภารกิจของอีลอน มัสก์ต้องพังทลาย ในวรรคเดียวกันหนึ่งบรรทัดต่อมา นอสตราดามุสได้กล่าวถึงมหาสงครามเจ็ดเดือน ผู้คนตายเพราะความชั่วร้าย สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นอย่างน่าขนลุกในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันในยูเครน ในขณะที่การรุกรานประเทศอย่างนองเลือดของรัสเซีย ซึ่งจะรุนแรงขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์และคงดำเนินต่อไปอีกเจ็ดเดือน คำพยากรณ์เกี่ยวกับความชั่วร้ายอาจบ่งบอกถึงสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวมากขึ้นในยูเครนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมของโลก นอสตราดามุสได้ทำนายไว้ว่าในปีนี้แผ่นดินแห้งผากก่อนน้ำท่วมใหญ่ มันเป็นข่าวร้ายสำหรับสิ่งแวดล้อมในปีนี้ ในคำทำนายของนอสตราดามุส แผ่นดินที่แห้งแล้งจะแห้งผากมากขึ้น และจะเกิดน้ำท่วมใหญ่เมื่อเห็นรุ้งกินน้ำ เขาเขียนไว้ในคำพยากรณ์ของเขา ด้วยการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ ตามวาระของมนุษยชาติในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา จึงไม่ใช่เรื่องที่เกินจริงที่จะเห็นว่าโลกของเราจะสร้างหายนะอีกครั้งในปีนี้ นอกจากนี้เขายังได้พยากรณ์ถึงการจลาจลที่จะเกิดขึ้นในสังคม ความสยดสยองที่น่ากลัวจะเกิดขึ้นตามท้องถนน ไม่ช้าก็เร็วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ความสยดสยองและการล้างแค้น นอสตราดามุสเขียนบอกเป็นนัยยะถึงช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงทางสังคม และความไม่สงบที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเขาเขียนว่าเสียงแตรที่สั่นสะเทือนด้วยความบาดหมาง และข้อตกลงที่ถูกทำลาย ซึ่งบอกเป็นนัยยะถึงการก่อจลาจลหรือการปฏิวัติในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง จะเกิดขึ้นอีกครั้งที่ใดที่หนึ่งบนโลกในปีนี้ เหตุการณ์จลาจลหลายสัปดาห์ในอิหร่านในช่วงปลายปีที่แล้ว หลังการสังหารมาซาอามินีในเดือนกันยายน เนื่องจากไม่สวมฮิญาบอย่างถูกต้องในประเทศอนุรักษ์นิยมสุดโต่ง จึงไม่น่าแปลกใจที่จะเกิดการลุกฮือทางสังคมมากขึ้นทั่วโลก หมอดูตาบอดอีกคนที่ได้เขียนคำทำนายไว้ในปี สองพันยี่สิบสาม คำทำนายของบาบาวันกา ซึ่งรวมถึงการโจมตีและการมาเยือนของเอเลี่ยน และเหตุการณ์ใหญ่สึนามิจากดวงอาทิตย์ มีคำทำนายที่น่ากังวลที่สุด ห้า รายการสำหรับหนึ่งปีข้างหน้านี้ หากเป็นจริงจะเป็นปีที่โลกตกต่ำ หมอดูชาวบัลแกเรีย บาบาวันกา หญิงตาบอดซึ่งได้รับสมญานามว่านอสตราดามุส แห่งคาบสมุทรบอลข่าน เนื่องจากความสามารถในการมองเห็นอนาคตที่น่าขนลุกของเธอ คำทำนายของเธอในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กล่าวว่า วงโคจรของโลกจะมีการเปลี่ยนแปลง โลกจะพบกับหายนะ และความเศร้าโศกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีคำทำนายที่แปลกประหลาดของเธอเกี่ยวกับการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่ง โดยเธอได้กล่าวถึงความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ ความก้าวหน้าอย่างหนึ่งก็คือการสร้างทารกในห้องปฏิบัติการ พ่อแม่ในอนาคตจะสามารถกำหนดสีผิวและลักษณะของลูกได้ คำกล่าวอ้างของเธอใกล้เคียงกับที่เราเห็นปรากฏในห้องแลบในปัจจุบัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเป็นไปได้สำหรับคนในยุคของเธอ นับเป็นคำกล่าวอ้างที่แปลกประหลาดกว่าคำทำนายของคนอื่นที่เธอทำนายได้อย่างล้ำยุค อีกคำทำนายหนึ่งเกี่ยวกับความขัดแย้งที่น่ากังวล เราอาจเห็นการใช้ระเบิดร้ายแรงและสร้างปัญหาให้กับยุคมืดของโลก บาบาวันก้าอ้างว่าในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ จะเห็นการระเบิดอย่างรุนแรงจากการใช้อาวุธของมนุษย์ เธออาจหมายถึงความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในรัสเซียและยูเครน บาบาวันก้าได้ทำนายถึงปัญหาที่แปลกประหลาดมากขึ้น ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในกลุ่มนักวิจัยมนุษย์ต่างดาว โดยเธอกล่าวว่ามนุษย์ต่างดาวจะลงมายังโลก และเปิดตัวอย่างเป็นทางการในปีนี้ โลกทั้งใบอาจพบว่าตัวเองถูกปกคลุมด้วยความมืด คนนับล้านจะต้องตายหากมนุษย์ต่างดาวมาเยือนโลก นักจิตวิทยากล่าว ความมืดที่ปกคลุมนั้นอาจเป็นส่วนหนึ่งของพายุสุริยะที่น่ากังวล โดยวาบาวันก้าได้ทำนายไว้ว่าจะเกิดพายุสุริยะอย่างที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน ประจุไฟฟ้าที่ระเบิดจากดวงอาทิตย์อาจพุ่งชนโลกตามคำทำนายของเธอ และนั่นอาจยังไม่เลวร้ายพอสำหรับเหตุการณ์ที่บาบาวันก้าได้ทำนายไว้ว่าจะมีการใช้อาวุธชีวภาพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วย ประเทศใหญ่จะถูกกล่าวหาว่าทำการวิจัยอาวุธชีวภาพกับคน ซึ่งคำกล่าวอ้างของเธอดูน่ากลัว และอ้างอีกว่าคนหลายแสนคนอาจเสียชีวิตเพราะอาวุธดังกล่าว หากคำทำนายของบาบาวันก้าเป็นจริง โลกอาจอยู่ช่วงเวลาหนึ่งปีที่ยากลำบาก จากการเปลี่ยนแปลงของชั้นบรรยากาศโลก ภัยพิบัติจากอาวุธร้ายแรงที่มนุษย์ทำลายล้างกันเอง และการรุกรานของมนุษย์ต่างดาว โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ